ทุกท่านครับส่งเสียงกรี๊ดดังๆครับ Ladies and gentlemen, give it up for the brand ambassador of ANESSAThailand ญาญ่าอุรัสยา เสียงมา
<laughs>
จะบอกว่าเราเจอกันมาหลายรอบแล้ว
ค่ะ
แต่ครั้งนี้และมี3คำอยากจะมอบให้ครับ3คำนั้นคือ ยินดีด้วย
Thank you.
โอ้ Massive congratulations
Thank you so much ขอบคุณมากๆค่ะ
จริงๆครับจริงๆครับแล้วก็ทุกๆคนก็ยินดีด้วยมากๆอ้าวเข้าเรื่องกันเลยคุยเรื่องอะไรก่อนดีถามโหวตเลยนะครับจะคุยเรื่องอเนซ่าหรือว่าความรักของญาญ่าดีครับ
เพราะว่ามันเป็นสองอย่างที่มาควบคู่กัน
โอเคถ้างั้นเก้าอี้เข้ามาเลยฮะเก้าอี้เข้ามาเลยเราคุยกันพักหนึ่งแน่นอนนะครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งบทบาทใหม่ของคุณญาญ่านั่นก็คือการเป็น Brand Ambassador ของ ANESSAThailand
ค่ะ
ครับผมเชิญนั่งเลยฮะ โอ้โหสวยมาก นั่งใกล้ไม่ได้เลยเอาจริงเขินนะฮะ <laughs> เอ้าถามความรู้สึกก่อนเลยนะครับแน่นอนอีกหนึ่งบทบาทใหม่ role การเป็น Brand Ambassador ANESSAThailand รู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากๆมากๆเลยค่ะ จริงๆเป็นแฟนคลับของเขาอยู่แล้วค่ะ
ก็คือรู้จัก Anessa อยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้วค่ะ คือมีคนพูดถึงบ่อยมากๆ จนเราต้องลองค่ะ
อือหือ
แล้วตอนที่ทางแบรนด์ Anessa ติดต่อมา I was like, "Mommy, yes, say yes, say yes right now" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วมากๆ ด้วยค่ะรู้สึกว่าดีมากๆ
Yes right away เลย
ใช่ค่ะ
โอเครู้จักอยู่แล้วใช้อยู่แล้วชอบอยู่แล้วแล้วพอติดต่อมาคือ say yes ทันทีเลย
Say yes ทันทีค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆครับแล้วงั้นแน่นอนต้องมีการใช้กันแดดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
กิจวัตรเป็นยังไงบ้างครับหมายถึงว่าใช้กันแดดตอนไหนเป็นพิเศษอยากให้แชร์ให้ฟังไลฟ์สไตล์ตรงนี้ครับ
คือจริงๆ อย่างแรกคือคนเจอแดดบ่อยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆ เราเป็นนักแสดงค่ะ
อืม
เราเจอแสง UV จากทั้งข้างนอกแล้วก็จากแสงที่เขาทำให้เราดูดีค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มาควบคู่กันค่ะ
อ่าฮะ
The light we need
อืม
แต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองด้วย
อืมอ่ะจริงนะวิเป็นการพูดที่มีประเด็นมาก เราต้องการแสงนี่แหละ แต่จริงๆแล้วแสงนี้หลายๆครั้งก็จะมาพร้อมกับ
ค่ะ
UV
ใช่
ซึ่งเราก็ต้องปกป้องเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ
นี่ก็เลยมีตัวช่วยดีๆนี้
Oh yeah
เออเย่นี่แหละครับก็คือใช้ทุกวันเลย เพราะว่ากิจกรรมเยอะมากเมื่อกี้บอกว่าทะเลภูเขาเลยคือ I mean if you have to pick ถ้าต้องเลือกหนึ่งทะเลหรือภูเขา
อือหือ <gasps>
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> แหมทุกคนก็รอลุ้นนะว่าจะตอบทะเลหรือภูเขา คือชอบทั้งคู่
<laughs> ชอบทั้งคู่
anything outdoor เลย
ใช่ค่ะจริงๆเป็นคนทากันแดดเรื่อยๆทั้งวันด้วยค่ะ
อืม
เวลาเดียวที่ไม่ทาคือก่อนนอนเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อเรื่อยๆทั้งวันอยู่แล้วดีมากเลยนะครับ
อือหือ วันใช่
เพราะว่าก็เนี่ยเจอ UV อยู่ตลอดทั้งวัน
ใช่ค่ะ
งั้น เนี่ยถ้าใช้การปกป้องอยู่แล้วมีอะไรที่กังวลเป็นพิเศษไหมครับ ช่วงนี้
ถ้ากังวลนะคะเรากังวลอย่างเดียวว่าเราจะดูแลตัวเองไม่ดีพอค่ะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าผิวหน้าแล้วหน้าตาเป็นอะไรที่
อืม สวยอยู่แล้วไง
อยาก ให้ดูดีตลอดไปค่ะ
อ่า
Wanna look good forever แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
<laughs> แน่นอน อืม
สำหรับผิวของเราค่ะ
เยี่ยมเลย
ซึ่งอเนซ่ากันแดดครั้งนี้คือเขาสุดยอดมากๆจริงๆค่ะ
ครับ
คือนอกจากว่าเขาเป็นกันแดดที่ดีมากๆแล้ว เขายังช่วยบำรุงผิวด้วย
อ่าฮะ
เขามีส่วนผสมของการให้เราแบบว่าผิวดูชุ่มชื้น สบายไม่เหนียวเหนอะหนะ
ว้าว
แต่มันทำให้เรารู้สึกแบบชุ่มชื้นจริงๆค่ะ
นี่แหละทุกคนได้ฟังจากปากของ brand ambassador แล้วนะฮะ ซึ่งใช้จริงสัมผัสได้แล้วบอกเลยว่าไปอีกขั้นมาเป็นอันดับหนึ่งในใจของใครหลาย ๆ คนรวมถึงคุณญาญ่าด้วยนะครับ แต่ว่าไม่อยู่ที่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ที่แค่ปกป้องเรื่องของแสง UV แสงแดด แต่ว่าเรื่องของการบำรุงผิวด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอ add ข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเขามีสารบำรุงเนี่ยถึง 50%เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือใน 1 ขวดเนี่ยให้ไปเลย 50%นะ คือควบคู่กันไปเลยปกป้องเรื่องของการกันแดดก็ 50%
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการบำรุงผิวก็อีก 50%จริง ๆ แล้ว 100%ไปทั้งคู่เลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีด้วยนะครับ ตัว Auto Booster Technology นะฮะผสาน 3 เทคโนโลยี ซึ่งโอ้โหทำให้ปกป้องผิวได้ในทุกสภาวะ ทุกสภาวะมีอะไรกันบ้าง หลายๆคนน่าจะเคยเจอคุณญาญ่านี่เจอเป็นประจำแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Humidity Booster Technology
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือถ้าเจอความชื้นความเข้าใจเดิมของคนก็คือแบบว่า พอมันชื้นแล้วบางที กันแดดก็จะหลุดเนาะ แต่อันนี้ไม่นะฮะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ยิ่งกลายเป็นเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกันแดดของ Anessa การปกป้องเพิ่มขึ้นไปอีก
อือฮึ
อันนี้คือ Humidity Booster Technology แล้วก็มี Thermal Booster Technology Thermal คือเรื่องของอุณหภูมิ
ค่ะ
เจอความร้อนเข้าไป โอ้โห แดดบ้านเรา แดดอิตาลีร้อนไหมฮะ
ร้อนมากร้อนมากต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าไม่มีอเนซ่าช่วยตอนที่อยู่ที่อิตาลีคง
<laughs> อ่าฮะ
คงโดนเผาไปเรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแดดแรงมาก
เพราะ จำได้เห็นลงรูปว่าบ่มแดดได้แบบบ่มแดดเต็มที่ใช่ไหมฮะ
ๆ ได้เต็มที่เพราะมีตัวช่วยค่ะ
นี่ไงคือแบบว่าอยู่แบบ under the sun ก็จริงแต่ว่ามีการปกป้องอยู่
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ใช่ไปกันต่อเมื่อกี้ที่บอกเลยก็คือตัว Thermal Booster Technology นะครับ งั้นเจออุณหภูมิเข้าไปเจอความร้อนไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะหลุดจริงๆแล้วเพิ่มการปกป้องเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็มี Aqua Booster EX Technology ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ชอบลงน้ำสายลงน้ำเหมือนกันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เออฮะก็ช่วยปกป้องเหมือนกัน คือลบภาพไปเลยนะฮะว่าอุ้ยถ้าทากันแดดปุ๊บลงปุ๊บมันจะแบบว่าหายไปหมดเลยจางลงไปหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลย Anessa คือปกป้องขึ้นมาจากน้ำก็ยังคงปกป้องต่อเนื่อง
ไม่หลุดใช่ค่ะ
It's that amazing.
ใช่ค่ะ เขาคิดมาแล้วค่ะ ว่าแบบทุกๆความต้องการของคนที่จะใช้ชีวิตอะค่ะ
อืม
เขาคิดมาแล้ว
อืมอุ้ยชอบคำนี้มันคือแบบว่าออกไปใช้ชีวิตได้แบบเต็มที่เนอะ
แน่นอนนะคะ
ไม่ต้องมากังวลในส่วนนี้เลย
แต่ใครที่อยู่ในออฟฟิศก็จำเป็นเหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
ก็ต้องเหมือนกันเนาะ เนอะเพราะว่าเนอะแสง UV ก็มาจากไฟเหล่านี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผม
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งอย่าง จริงๆแล้วเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เชื่อว่าคุณญาญ่าน่าจะชอบมากๆเขาเป็น
ค่ะ
primer ในตัว
ใช่ค่ะ คือจริงๆ สาวๆ หลายๆ คนจะกังวลขั้นตอนนี้ค่ะ ว่าแบบทากันแดดแล้วมันจะทำให้ตอนที่เราแต่งหน้าจะติดไหมแบบเขาจะลอยไหม
ครับ อือหือ ครับ
ซึ่งไม่เลยค่ะดีมากๆ
อืม
ซึมซับแบบทันเกือบจะทันทีเลยค่ะรู้สึกได้ว่าเป็นขั้นตอนแรกก่อนแต่งหน้าที่ดีค่ะจริงๆ
อือหือ โอ้
แล้วตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วรู้สึกว่าทำให้ finish look อะค่ะ
ครับ
ทำให้ผิวดูดีด้วย
อืม
ใช่ค่ะ ชอบมาก
กลายเป็นช่วย finish look เข้าไปอีกนะ
ๆใช่ค่ะ ก็ทุกวันที่เราไปทำงานนะคะก่อนที่ใครจะเริ่มรองพื้น
ครับ
or anything
อืม
จะวางไว้ให้เลย แล้วก็บอกว่าขออันนี้ก่อนค่ะ
นี่สวยไหมทุกคน สวยสุดๆไปเลยนะ ก็มี Anessa ที่เป็นตัวช่วยเนี่ยแหละไม่ว่าจะเรื่องของการแต่งหน้า อันนี้ก็เป็นแบบเป็น base ก่อนที่จะเริ่ม makeup เลย กันแดดต้องมีนะครับ อย่าคิดแค่ว่าบางทีบางคนบอกว่ารองพื้นหรือ makeup ก็มีกันแดดอยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่พอ
ไม่พอ
not enough ไม่พอนะฮะ ก็ต้องมีกันแดดของ Anessa เข้าไปนะฮะ เป็น primer ในตัวด้วยก็สามารถใช้ได้เลยอ่ะสุดท้ายนี้ในฐานะ brand ambassador นะฮะฐานะใหม่เลยนะครับ ก็อ่ะฝากให้กับทุกๆคนรวมถึงสื่อมวลชนด้วยกับ Anessa ครับ
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับกันแดด Anessa นะคะ ทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งหมดขอแบบ recap สั้นๆอีกทีค่ะเหตุผลที่ย่าชอบ
อืม
Anessa มากๆนะคะ คือ 1 ผลิตภัณฑ์นี้เนื้อของเขามันบางเบามากๆค่ะ
อืม
ทาแล้วรู้สึกว่าสบายผิว แล้วก็ที่เป็นแบบ added bonus มากๆนะคะ คือเขามีบำรุงผิวได้ด้วย
อ่าฮะ
so มันครบทุกอย่างในผลิตภัณฑ์เดียวค่ะ
ครับ
ในกิจกรรมประจำวันของย่ามักจะเจอ humidity เจอความชื้น เจอความร้อน
อืม
บางทีเรา เราอยากไปดำน้ำแต่ยังอยากกันแดดที่ดี
อืม
เขาครบมากๆเลยค่ะ เขาแบบป้องกันเราได้สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกกันเมื่อกี้ค่ะ เขาเป็นขั้นตอนแรกในการแต่งหน้าที่ดีมากๆทำให้รู้สึกว่าตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วสวยกว่าเดิม เพราะว่าทำให้แบบผิวดูดีค่ะ
อ่า
ก็ฝากด้วยค่ะ เขาครบมากๆเลยค่ะในขวดนี้ ฝากด้วยค่ะสำหรับ Anessa
อ๋อ เข้าใจแล้วที่บอกว่าสวยกว่าเดิมตอนต้นนี่นึกว่าเพราะว่ามีความสุขอย่างเดียวนะฮะ มีอเนซ่าช่วยด้วย
ใช่ค่ะเมื่อถ้าเรารู้สึกสวยเราจะมีความสุขค่ะเนาะ
เออ สวยเนาะ สวยสุดๆไปเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือได้หนึ่งครั้งครับ นี่คืออเนซ่า Brand Ambassador นะฮะคุณญาญ่า แต่ยังไม่ให้ไปไหน
ค่ะ
ทุกคนตั้งใจมาเจอทั้งทีเนาะมาพูดคุยกันหอมปากหอมคอนะฮะ ได้ทำความรู้จักในฐานะ Brand Ambassador ไปเป็นที่เรียบร้อย เล่นเกมสนุกสนุกกันหน่อยดีกว่านะครับแต่ต้องขอความร่วมมือของทุกๆคน
ได้ค่ะ
ทุกๆคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มีสิทธิ์เล่นเกมนี้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายให้ได้ฟัง ระหว่างนี้ you can do your pose, do that million dollar smile, yes นะฮะ ถ่ายไปได้เลย เดี๋ยวกำลังอธิบายกัน